สวัสดีครับผม สังคมยอดนิยมครับ <laughs> จำหน้าได้บ่น้อนี่ เป็นเดือนแล้วบ่แม่นบ่นี่บ่ได้ถ่ายคลิป ให้พ่อแม่น้องเฮาเบิ่งจักเทื่อ มื้อนี้บรรยากาศยามค่ำๆครับพี่น้องยามห้าโมงแลงล่ะอยู่ไฮ่มันครับ บรรยากาศดีๆครับ เลยถ่าย วิวมาให้พ่อแม่น้องเฮาเบิ่ง ก่อนนะเดี๋ยวสิย่างเบิ่งรอบๆไฮ่มัน ก่อนนะ <laughs> จำหน้าตากันได้บ่ล่ะเนี่ยโอ้ยบ่ได้ลงคลิปดนเนาะครับเป็นเดือน ก็บ่มีหยังดอกก็นั่ง ซุ่มเฮ็ด ใส่สมองเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของนั่นล่ะ <laughs> ไปย่างเบิ่งแถวๆนี้พี่น้อง ย่างเบิ่ง ไฮ่มัน <laughs> บรรยากาศกำลัง พอดีครับหายใจโล่งดี บรรยากาศยามค่ำๆ สี่โมงแลงห้าโมงแลง เสร็จละพุ่นนะ หันหน้าใส่แดดจักหน่อยมันสิแจ้ง พุ่นนะ ครับ บ่ทันมีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ยังบ่ทันงานก็ มีห่างๆครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพี่ครับพ่อแม่น้องมามาเบิ่งทาง หม้องมันเป็นก้อนขี้ไถอยู่ทางพี่ <laughs> ปลูกบ่ทันแล้วแถวนี้ก็ได้ ได้เวลาก็หายอกยอกแงกแงกเล่นอยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ยยามค่ำๆเนาะ บ่มีเวียกบ่มีงาน ออกกำลังกายเล่น <laughs> จำหน้าตากันได้บ่ สังคมยอดนิยมร๊อคเอ๊าะเย๊าะ เห็นแล้วอยากกอดเจ็บทรมานแล้วเพลงก็ได้ ไปมาไหนก็ขี้ดินไงง่องไงกลุ่มอยู่ตลอด แดดส่องหน้าแบบ ว่านะ เห็นหน้ากันชัดเจนบ่แดดส่องหน้าพุ่น ย่างมึงรอบๆพี่น้อง ย่างมึงรอบๆให้มันแถวพี่ ปลูกซะแล้วก็มีพุ่นครับ พุ่นนะ เสียงรถดังมาแต่ใน ถนนหนทางอ่ะ ครับเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆครับย่างอ้อมเบิ่งแถวนี้ ย่างเบิ่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่ยังติดตามสังคมยอดนิยม เพลงใหม่ล่าสุดอ้ายคนบ่ใหญ่บักขามข้อเดียว แฟนๆก็ให้กำลังใจมากันหลายอยู่ครับ เดี๋ยวได้โอกาสได้จังหวะดีๆสิถ่ายคลิปสิถ่ายเป็นมิวสิกอ้ายคนบ่ใหญ่เจ้าของก็ยังบ่ทันได้ถ่ายลงจักเทื่อหน้าตาเจ้าของก็ได้ <laughs> ครับ นี่แหละครับย่างรอบๆย่างวนไปวนมาอยากให้พ่อแม่น้องเขาเห็นพุ่นนะบรรยากาศดีๆให้มัน <laughs> สังคมยอดนิยมร๊อคเอ๊าะเยาะเห็นแล้วอย่ากอดเจ็ดทรมานเคยหัวงอกย่างเว้าอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามค่ำๆแลงๆบ่มีคนพ้อคนแถวนี้ <laughs> เออเป็นเดือนเกือบสองเดือนครับความสิมาถ่ายคลิปย่านพ่อแม่ไอ้น้องเขาจำหน้าตาบ่ได้ก็เลยได้กล้องออกมาแล้วก็เลยเซลฟี่เจ้าของยังไงก็น่าวะ <laughs> ครับพุ่นละถ่ายรอบๆคือสิเห็นหน้าตากันอยู่ดอกเนาะกล้องก็สิบ่มืดปานใดติก็สิพอเบิ่งได้อยู่ดอกเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามทางเพจทาง Facebook ทาง YouTube มีหลายหลายช่องอยู่สังคมยอดนิยมขอบคุณที่ติดตามบทเพลงเก่าๆเราก็เนาะให้กำลังใจกันมาตลอดนะนี่แหละสังคมยอดนิยมพี่น้อง <laughs> อ้าวบ่มีหยังหลายครับคิดฮอดแฟนเพลงเลยอยากถ่ายหน้าตาให้พ่อแม่น้องเขาเห็นเอาไว้โอกาสหน้าหรือว่าจังหวะดีๆเดี๋ยวสิมาถ่ายใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่ยังบ่ลืมกันที่ยังให้กำลังใจกับสังคมยอดนิยมครับสำบายดีครับสวัสดีครับ